สวัสดีครับปลดปล่อย Channel ครับ ครับพอดีเข้าห้องน้ำก็เห็นสัตว์โลก น่ารู้น่าเรียนรู้ครับผม สำหรับ ตัวนี้คือ แมงมุม ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะมีพิษร้ายแรงหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เพราะตามที่ไปศึกษาค้นมาก็ ไม่รู้จะเป็นอยู่ในกลุ่มของ แมงมุมแม่ไม้หรือเปล่า แต่สี ก็ใกล้เคียงกันคล้ายๆกันครับผม พอดีเข้าห้องน้ำ มาเจอครับ ถ้าเป็น แมงมุมที่ชนิดที่มีพิษ อันตรายถึงชีวิตได้ครับผม ถ้าเป็นแมงมุม แม่ไม้สีน้ำตาลก็ ถ้าโดนกัดก็ ถึงชีวิตได้เลยครับ มีความอันตรายครับ สำหรับ แมงมุม โดยส่วนใหญ่ก็จะชอบอยู่ในซอกหลืบ ในที่ เราทำความสะอาดไม่ค่อยถึง แล้วก็อยู่ ในห้องน้ำ เพราะเขาจะใช้ พื้นที่บริเวณในซอกหลืบหรือในห้องน้ำ ที่ไม่ค่อยมีใครที่ ไม่มีผู้คนที่จะเข้าไป พบเจอเขา เขาจะแอบซ่อนเพื่อที่จะพราง สัตว์เล็กๆ เขาจับ พวก มดพวกปวกตัวเล็ก หรือเป็นสัตว์ปีก กินเป็นอาหาร พวกแมลงตัวเล็กที่ บินไปมา เช่นยุง เป็นต้นนะครับ สำหรับตัวนี้ก็มีความน่ารักอยู่นะครับ สวย อีกแบบครับ แต่แฝงไปด้วยความอันตราย แต่ถ้าจะพูดถึง แมงมุมที่อันตรายที่สุดอยู่ในเมืองไทยก็มี 2 ชนิดนะครับ คือ ทารันทูล่า หรือ บึ้งครับผม เป็น แมงมุมโบราณ ที่มีการวิวัฒนาการเอาชีวิตรอด มาตั้งแต่ 350 ล้านปีที่แล้วนะครับ ของทารันทูล่าหรือบึ้งนี่แหละครับผม สำหรับอีกชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในเมืองไทยที่มีพิษร้ายแรงก็ เป็น แมงมุม สีน้ำตาล เขาเรียกชื่อว่า แมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลนะครับที่อันตราย ครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับมาเล่าสู่กันฟังครับผม เกี่ยวกับเรื่อง แมงมุม หรือ spider ครับผม ใครมาชมคลิปนี้แล้วขอให้มีความสุขความเจริญมั่งมีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ